ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap วันนี้ใช้เพียงแค่ Snap ไอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ สอง กิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆ มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สาม นำโค้ดของผม HasaWa ไปใส่ตอนชำระเงิน ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้นะฮะผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ และเราก็อยู่กับการ์ดสองใบใหม่ครับ ทั้ง Blink และ Nocturne ซึ่ง deck ที่ Blink และ Nocturne มาแจมเนี่ยคือ deck Thanos Control นั่นเอง เพราะว่าผมคิดถึงพี่ธานอสนะไม่ได้เล่นกันนานนะตั้งแต่โดน nerf ไป แล้วปรากฏว่า Nocturne กับ Blink เนี่ยมาช่วยธานอสได้พอสมควรนะ ช่วยยังไงเดี๋ยวไปรับชมใน gameplay กันได้ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอแนะนำการ์ดกันก่อนนะครับ ใบแรกครับผมเป็นเจฟครับ drop สองที่เก่งที่สุดในจักรวาลลงตรงไหนก็ได้ย้ายหนึ่งรอบยังไงก็เก่งฮะ ต่อมา Hope Summer เนื่องจากเรามีอัญมณีค่อนข้างเยอะ ถ้าเราเล่น Hope Summer turn สามเนี่ยเราสามารถเล่นอัญมณีเพื่อ ramp energy เพิ่มขึ้นได้มากเลยทีเดียวครับ ต่อมา Cosgrave ของผมเป็นการ์ด ramp นะฮะ เป็นทิ้งการ์ดสองใบแล้วก็ ramp หนึ่งเราใส่เฮล่ามา ramp ด้วย แล้วก็เรามีมือให้ทิ้งเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่อัญมณีนั่นเอง ต่อมาครับการ์ดใบใหม่อย่าง Nocturne นะมาแก้ location ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ใช้มันมากๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์ฝ่ายได้ค่อนข้างดีฮะ ต่อมาเขา Obsidian เราใส่อัญมณีจากธานอสอยู่แล้วทำให้เรามี drop หนึ่งเยอะเขา Obsidian ก็จะเล่นได้ง่ายครับ ต่อมา Blink ครับ Blink จะเอามาเล่นกับอัญมณีเนาะเพราะว่าเราสามารถเล่นอัญมณีไปก่อนได้ แล้วก็เล่น Blink ต่อจะสับอัญมณีเข้า แล้วก็ดึงการ์ดที่ cost เยอะกว่าอัญมณีนั่นเอง ต่อมาเป็น Vision ครับเป็น drop ห้าที่ใช้งานง่ายนะลงไปสามารถไปเติมพื้นที่ที่เล่นไม่ได้ได้ด้วยนะครับผม ต่อมา Mockingbird ครับเป็น drop ห้าที่ลด cost ตัวเองได้ ถ้าเรามีการ์ดที่ไม่ได้ใส่ deck ตั้งแต่ต้นก็คือเหล่าอัญมณีนั่นเองฮะสามารถเหลือ cost สอง cost สามได้เลยนะเก้า power ตรงนี้ ต่อมาเป็นพี่บ๊อบครับผมธานอสก็ต้องคู่กับพี่บ๊อบเพราะว่าเรามีอัญมณีเยอะแล้วก็มีการ์ดใบใหญ่ค่อนข้างมากทำให้พี่บ๊อบเนี่ยสามารถลงไปแล้วกินได้อิ่มๆเลยครับผม ต่อมาเป็นเฮล่าเฮล่าเป็น drop หกที่ใส่มาเล่นกับโฮสเกฟตรงนั้นเท่านั้นเลยนะฮะแต่ก็ใส่มาได้ไม่แย่เลยครับ ต่อมาครับเป็นธานอสนะใส่มาเพื่อเล่นอัญมณีนั่นเองอัญมณีก็เก่งมากอยู่แล้วนะถึงจะโดน nerf ไปพอสมควรนะแต่ก็คิดว่ายังเล่นได้อยู่ดีนะฮะไม่เก่งเท่าแต่ก่อนแต่ก็ใช้ได้ สุดท้ายเป็นแมกนิโต้ครับแมกนิโต้ใส่มาเพราะว่าเป็น drop หกที่ใหญ่ถึงสิบสองแล้วก็สามารถ move cost สามกับสี่ได้ทำให้เซอร์ไพรส์ฝ่ายได้ค่อนข้างดีเลยนั่นเอง เอาละครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย
เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
มากันที่เกมนี้ครับผมเปิด location แรกครับเป็น Westworld
ไม่มีใครรู้จักที่นี่อย่างแท้จริง
จะมาโชว์ deck เราก็เราก็เจอ Westworld ไง เปลี่ยน location ให้หน่อยได้ไหมครับ อ่ะโอเค ขอบคุณมากครับ โซคุยอ่ะ ทิ้งคิตตี้ เราโดนทิ้งเขาออฟซิเดียน เขาได้จั่วไปหนึ่งใบฟรีๆนะ จากหินของเรา อุโมงค์ควอนตัมเหรอ ผมว่าไม่น่าลงเจฟนะ ถ้าเป็นอัญมณีจะน่าเล่นกว่านี้ โอ้โห มอนสเตอร์เมโทรโพลิส มือเรายิ่งแห้งๆอยู่ ผมโค้ชเก็บกลางแล้วกันเนาะ ทิ้งสองใบแล้วก็หวังสับมาเป็นอัญมณีเพื่อจั่วก็ได้ ไม่งั้นมือเราจะหมดนะครับ ถึงเป็นชางชีกับม็อกกิ้งเบิร์ดโอเค โอเคไหมไม่รู้อะเฮล่า
จงกลับมา
เรียกมาเลย
เหล่าสมุนของข้า
ก็ไม่แย่มั้ง เพราะว่าโดน โอ้เขาออฟซิเดียน มีโซคูเอทิ้งไปให้นะ เลยได้ชุบเลย ก็เรียกได้ว่าดี ผม power stone กลางแล้วกันเนาะ เพราะว่า ธานอสไม่ได้ buff จากการเล่นอัญมณีครบอยู่แล้ว หวังเป็นอัญมณีใบอื่นเพื่อจั่วก็ได้ไง ว้าเป็นบ๊อบ อื้อหือ เต็มที่ แต่ได้เขาไม่มีชางชีแล้วนะ ชางชีอยู่กับเราแล้ว คิดว่าไหวหรือเปล่าเกมนี้ Time Stone กลางเหมือนเดิม เฮ้ย เราแรมมานี่ เราทานอสได้ ผมทานอสซ้ายไหม ทานอสซ้ายดีกว่า ผมเป็นโลกิ เด็กเราไม่ใส่ชางชีนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เกมนี้บอร์ดเรานำเยอะมากนะครับ วิชั่นขวาแล้วกันเนาะทิ้งไว้ ก็ Time Stone กลาง เผื่อเป็นการ์ดใบที่ใหญ่กว่าหนึ่ง power ก็จะดีมาก ทางซ้ายผมปล่อยเลย คิดว่าไม่น่าแพ้อะไรเลยนะครับ เว้นซะว่าไม่เว้นเพราะว่าเขาเอาโลกิเปลี่ยนมือเขาไปแล้ว เด็กเราไม่มีชางชี เพราะฉะนั้นเราไม่กลัวชางชี ตอนแรกผมกลัวชางชีมาจากเอเจนต์โคสันไง แต่ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ เขาเล่นโลกิไปแล้ว คิดว่าไหวชัวร์ ต่อให้เขาไม่อะผมคิดเราแพ้อะไรไม่ออกเลย ถามว่ากลัว value จากควินเจ็ตไหม โลกิควินเจ็ตมันไล่ถูกมากๆ แต่ก็ไม่น่าจะแพ้อยู่ดีนะ เพราะเรานำแบบเยอะมาก นำเยอะมากๆอ่ะ น่าจะตามมาได้ยาก เขาคิดอยู่ว่าเขาเล่นแรงที่สุดได้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมมั่นใจว่าผมแรงแน่นอน เล่นมาครับ เล่นเอาทิ้งซ้ายเลย โอเค เล่นเป็นกลางกับขวา Time Stone ครับจั่วเป็น Mind Stone ให้แล้ว เอามาเป็น Soul Stone ครับ สวยเลยครับ ได้ลด power เขาไปด้วยนะ เล่นเป็นสโนกาครับเขา Obsidian ครับผม ตรงกลางเป็น Nocturne ครับ สลับกลับเข้า deck ไปนะ เพราะเป็นอุโมงค์ควอนตัมครับ สับกลับมาเป็นเคเบิลครับ โอเค อย่างนี้หมายความว่าอะไร เราชนะแล้วใช่ไหมฮึบ Blink ครับวาร์ปไม่มีเป้าหมายครับ เราชนะมันได้ครับผมเกมนี้ จี จี ครับ
ชัยชนะ ชะตาลิขิตไว้แล้ว
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้เปิด location แรกเป็น Savage Land ครับ เรียกได้ว่าย่ำแย่มากๆ เพราะว่าเราเล่นอัญมณีนะ พื้นที่เราจะเต็มค่อนข้างง่าย Time Stone โอ้โห Time Stone ผมยังไม่อยากเล่นเพราะว่าเก็บไว้เล่น turn สี่ได้ เพื่อให้ลด cost Thanos เหลือ ห้า จี้ใน turn ห้านั่นเอง เราเล่นเป็นเจฟไปก่อน เป็นบีซับอีกฝ่ายยก Raptor ขึ้นมาโหเขาไม่มีปัญหาเลย โอ้โหโมควอนตัมอีก แย่จัด ผมเน้นไปที่จั่วดีกว่าไหม มีสอง play คือ Mind Stone แล้วก็ Power Stone ครับ หรือ Hope Summer ผมเล่น play นี้แล้วกัน จั่วอัญมณีมาเยอะๆเลยครับเป็นแมกนีโต้ครับโอเค
เรา
ใหญ่จัด
คืออนาคต
Power Stone ครับ สับกลับเข้าไปครับ ออกมาเป็นบล็อก โอเค ใหญ่เหมือนกัน ทีนี้ที่ผมกลัวก็คือธานอส เอ้ย กลัวชางชีนะ ไม่ได้กลัวธานอส กลัวทำไม เขาแรปเตอร์กลับเข้า deck ไป ออกเป็นเซนทรี แล้วก็มีเดอะวอยด้วยนะฮะ แล้วก็แรปเตอร์อีกใบหนึ่งครับ สับกลับเข้าไป เป็นคล็อก ใส่หินใน deck ผมนั่นเอง โอเค ยากจัด ตรงกลางเราเล่นอัญมณีไม่ได้ ทางซ้ายเราโดนแรปเตอร์สองตัวขวางทาง
คู่ต่อสู้สนับ
snap มาแปลว่าเขามีอะไร มีชางชีเตะสองใบนี้หรือเปล่า ผมว่าใช่แหละ เอาจริงนะ เอาผมเขา Obsidian ซ้ายไว้ก่อนแล้วกัน ชางชีปะ อืม ชางชีอยู่แล้ว สับกลับครับ ชางชีออกมาเป็นแรปเตอร์ โอเค ผมสามารถถมขวาให้เต็มกันเขาโยน The Void ได้ปะ ได้นะ เป็น play นี้ Power เรามากกว่าด้วยปะไม่ได้มากกว่า เพราะว่าโลเต็มปุ๊บเขาโยน The Void ไม่ได้แต่ The Void ถูกทำลายไปแทนนะครับ ต้องเล่นไหม play นี้ ไป เขา Annihilus อยู่แล้วปะซ้ายอะ Mockingbird โอเค สลับกลับมาเป็นโคสเกฟทิ้งสองใบป้าบป้าบหินกับเฮล่าก็ยังดี แล้วก็เจมแดงครับ เปลี่ยนออกครับ ผมของควอนตัมครับ เป็น X Mansion โอเค แล้วก็ในฮิรัสครับโยน The Void แต่โยนไม่ได้ เราแค่ต้องถมกลางให้ชนะ ทางซ้ายเขาน่าจะเพิ่มไม่ได้แล้วเหมือนกันเนาะ เรามีเจ็ด Energy แรงสุดคืออะไร ทางซ้ายเราตามอยู่สี่อ่ะ ไม่อยากเล่น Mockingbird เท่าไหร่แต่ต้องเล่นเพราะว่าตรงกลางเราเล่นดอกหนึ่งไม่ได้ แล้วเราเหลือแค่ทานอสกลางเลยอย่างนี้ มีแค่ play นี้ play เดียว ที่เราเล่นได้ ก็ไปดูกันนะ วัดใจเขาจะแรงกว่าเราได้หรือไม่ เป็นแค่ Rock Slide ครับผม อย่างนี้หมายความว่าอะไร เราก็ชนะดีครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ ชะตาลิขิตไว้แล้ว
มาดูกันต่อในเกมนี้ครับผม เปิดมา location แรกออกมาเป็น Dead Domain เอาจริงเรา ถ้าไม่ชอบ Dead Domain เราก็แก้ออกได้ด้วย Nocturne นะ หรือถ้าชอบก็ปล่อยไว้ก็ได้ เรามีเจฟอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน โอ้ White Hot Room ครับ ผม Milestone เลยนะ turn หน้า เดี๋ยวเราชนะที่ White Hot Room เลย เขามียอนดู มี White Widow น่ากลัวอยู่นะที่เขามี Red Hulk ด้วย ผม power แล้วก็เจฟเลย แค่นี้เราก็ชนะที่ White Hot Room แล้ว แล้วก็เอาเจฟย้ายออกได้ด้วยนะครับ เอาไม่เป็นไร เรามีทั้งหินแดงครับ เปลี่ยนริมโบออก หรือว่าเป็น Nocturne เปลี่ยนออกก็ได้ ไม่กลัวอยู่แล้วแบบนี้ Energy เราเยอะสุดๆ เจ็ดจี้เล่นอะไรดี เล่นแบบนี้ได้ ผมอยากใช้ Energy ให้หมดนะครับ
เรา
จะได้ไม่โดนเลดฮัก
คืออนาคต
อือหือ โอเค เล่นยังไงดี Thanos ไหม ย้ายเจฟไปแล้วเล่น Thanos กลาง ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเก็บหินแดงไว้เพราะทานย้ายเจฟไปก่อน หรือไม่ย้าย ยากเลย เอา Nocturne แล้วก็วิชั่น ไม่ก็ Thanos ในกรณีนี้ผมว่าวิชั่นเก่งกว่า เพราะว่า Thanos เนี่ยโดนชางชีพร้อมแมกนิโตได้ วิชั่นยังย้ายหลบได้ครับ ไป แล้วเดี๋ยว turn หน้าผมใช้ Nocturne เปลี่ยน Death Domain ออกก็ได้ นี่มาแล้วชางชี ถ้าเรา Thanos ไปคือเรียบร้อยเลยนะ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ผมจะไม่ snap นะครับ เดี๋ยวเขายอม เขารู้ว่าเราเป็น deck Thanos อยู่แล้วอะ เราอาจจะมีหินแดงบนมือได้ไง เราย้ายอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ ผมไม่ย้าย Nocturne แล้วกัน ผมไม่อยากให้เขาชนะ Death Domain นะ เผื่อเขาเล่น Death Domain พอดี ส่วน turn นี้ผมก็เล่นแค่ Mockingbird กับบ๊อบปะ อืม แบบนี้น่าจะแรงสุดแล้ว ตรงกลางเราสี่ power เท่ากันนะ แต่เราน่าจะแรงกว่านะ เขามี Red Hulk อยู่อะ ผมกลัว Red Hulk เขาใหญ่กว่า แต่มันไม่น่าใหญ่กว่าบ๊อบกับ Mockingbird ปะ ไปดูกันได้นะ ครับ เปลี่ยน Limbo ฮะ เป็นมอแร็กเรียบร้อยเกมนี้จบ turn ที่หกครับ โหแล้ว Blink ขึ้นมา อย่างนี้บ๊อบเราจะใหญ่พอหรือไม่ อย่างน้อยมีเขา Obsidian กับ โฮปครับสิบห้าพอดีครับ แล้วเป็นเคเบิลเท่านั้นนะ ผมไม่เลือกที่จะเล่น Red Hulk หมายความว่าเกมนี้ครับ เป็นชัยชนะของเราครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
มากันอย่างต่อเนื่องครับผมในเกมนี้เปิด location แรกเป็นปราสาทซีโม่ครับ เอาไปเลย เอาไปเลย เอา Time Stone เม็ดนี้ไปซะ ส่วนอะไรเป็นเฮล่าฮะ ผมไม่น่าจะได้เล่น Thanos เท่าไหร่ เขาเป็น deck ทำลายโอเค แคมป์รีไฮครับให้ drop สามมาเป็นซารอนซึ่งไม่ดีนะ ผมเล่นเป็นเจฟก่อนนะ turn นี้ ทางขวาเป็นคาโคอาครับ โอ้โห งั้นผม Nocturne เลยก็ได้นะ บวกสักห้า power ก็ยังดีครับ แต่จะไม่ดีถ้าบวกให้อัญมณีนะ มีสิทธิ์โดนคิวมองเกอร์ยิงได้อยู่ โอเค เขาใช้คิวมองเกอร์แล้ว
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
เบาใจได้ครับ ปั๊บปั๊บมาห้า power บนสุด buff มาเป็นหินแดง ผมหินแดงเปลี่ยนเลยแล้วกัน ไม่อยากให้เขาใช้ value แล้วก็ Space Stone ป่ะ tempo ไว้นิดหน่อย ตามนี้แหละ เขาเล่นตรงกลางไม่หยุด หินแดงเปลี่ยนเป็นไม้สเคปครับ เธอสุดท้ายสลับมือ จัดว่าแจ่มนะ เอาคิวมองเกอร์อีกใบจากแคมป์ลีไฮอะเหรอ
เกมนี้มันจริงๆ
โอ้โห ใครจะไปคิดนะ แล้ว Nocturne ผมอยู่ขวาไง มันเปลี่ยนขวาไม่ได้ เปลี่ยนได้แค่กลางกับซ้าย ซึ่งซ้ายผมไม่เปลี่ยนอยู่แล้วปะ อย่างนี้เล่นเป็นคอสเกฟเก่งกว่านะครับ ทิ้งบนการ์ดบนมือ ถ้าไม่เจอไมสเคปนี่น่าจะดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร โอเค ตัดเฮล่าไปด้วย เขามีธานอสมีบ๊อบ เรามีเดดพูลเขาอยู่ ที่จริงน่าเล่นไมสโตนนะ แต่ผมไม่อยากจะจั่วอัญมณีให้เขาอะ
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
เลยไม่เล่นก็ได้นะฮะ โอเค โอ้ เราสบายเลยนะเนี่ย เราเดทอานิมได้ แล้วก็เดดพูล
ฮัลโหล
แบบนี้ นี่ต้องถอย จี จี ครับผม
ชัยชนะ เราต้องสร้างสมดุลให้จักรวาล
มากันในเกมนี้กันเลยฮะ เปิด location แรกครับออกมาเป็น Murder World เรา power เลยแล้วกัน หนึ่ง Energy มือนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเฮล่าขึ้นมาไวมากนะ มันไม่ดีตรงเฮล่าขึ้นมาไวนี่แหละ เราเล่นโค้ชเกฟก็ตัดเฮล่าคมๆ ดูทรงแล้ว ขอเป็น Mind Stone เลยได้ไหม turn ที่สอง ขอมากกันไหม หนึ่งในสิบสี่อ่ะ อ่ะ ยากจัด เหมือนแต่เหมือนพี่เขาจะหลับหรือเปล่า โอเค เหมือนจะอยู่ turn ที่สองครับ ตรงกลางเป็นอุโมงค์ควอนตัมครับ โอ้ ผมเจ็บ กลางเลยนะ ออกเป็น Blink Blink สับ power ออก เป็นเจฟ โอเค เหมือนจะดีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เขาเป็นเด็กแรมนั่นเองฮะ สับมาเป็นอิเล็กโตร อืม ผม Nocturne ได้ Nocturne ขวาไหม ขึ้นขวาแล้วกันครับ เขาได้เป็นเจฟครับ สับออกมาเป็นเนบูล่า โห โอเค อย่างนี้ผมเล่น Nocturne นะ แต่เดี๋ยวผม Time Stone ก่อน แล้วก็ Nocturne โยกมานี่ เพื่อให้เขาไม่ใช้ value ของอุโมงค์ควอนตัม ให้เขาใช้ไม่ได้ เรายังไม่เต็มเพราะว่าเจฟเราออกได้ด้วย แล้วก็ทางขวาเป็น หรือทางซ้าย ซ้าย Soul Stone แล้วกัน ไป เอา Time Stone ครับ สับ ปั๊บ ปั๊บ เป็นหินแดง โอเค หินแดงมันเปลี่ยนให้อยู่แล้ว เป็นแอตแลนติส วับ แต่ Nocturne ย้ายมา เปลี่ยนอีกทีนึง เป็นวอร์เมีย ก็ดีนะ ทำให้เขาเล่นยากขึ้นเยอะเลย แล้ว Blink ครับ ไม่มีเป้าฮะ ทำอะไรไม่ได้ แล้ว turn นี้ก็ต้องเล่นธานอสอยู่แล้วเปล่า เอาไปเล่นธานอส ธานอสขวาแล้วกันนะ ถ้าจะเล่น เพราะว่าเราเขาออบซิเดียนซ้ายได้ สุดท้ายแล้ว ตรงกลางในเวลาเขาโตไปได้นะ เขาคิดว่าเขาคงไม่ไหวกับเรา อ่ะเขาลีดเดอร์ก็เป็นธานอสไป อืม turn นี้เล่นยังไงดี เขามี ด็อกเตอร์ดูมได้ครับ ถ้าเขาด็อกเตอร์ดูมกลางตรงกลางเขาจะ เอ๊ะ ถ้าเขาด็อกเตอร์ดูมเนี่ย ตรงกลางเขาจะเป็นเท่าไหร่ นิเบล่าโตสอง ดูมบวกห้า เป็นบวกเจ็ด เป็นสิบสอง ผมย้ายเจฟออกเป็นสิบสาม ก็ยังไหวอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราเอาเจฟไปเติมขวาไหม แล้วก็ แมกนีโต้ไหม เจฟเติมขวาจะบวกสองเป็นสิบเอ็ด แล้วก็แมกนีโต้ ดีกว่า แรงกว่าคอฟซิเดียนน่ะ ดึงเอ็กโตออกมาด้วย อืม ผมชอบเพลงนี้นะ ไป ดูกันครับ ไหวหรือไม่ เป็นโอดินครับ ก๊อปอีกทีหนึ่งโอ้โห
เจ้าคู่ควรหรือไม่ เราคืออนาคต
เราเป็น แบ็กวอเท็กซ์ แมกนีโต้ครับ
เรา
ดึงไหมอิเล็กโตออกมา
คืออนาคต
แต่โดนแบ็กวอเท็กซ์เปลี่ยนไหม วาร์ป
ข้าเห็นเส้นทาง
เหลือฮัมดอล แต่ฮัมดอลย้ายมากลางกับซ้าย แล้วยังไงเกมนี้ชนะเฉยครับผม ไม่น่าเชื่อ จี จี ครับผม
ชัยชนะ